สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ จบไปแล้วนะคะ งานมีตติ้งโอบกอดดวงใจจากใจแฟนๆ นะคะ งานใจสู่ใจคนรักยูกิเพ็ญผกา EP 1 ค่ะ ซึ่งในงานนะคะ อีหล่าได้พวงมาลัยฮักเยอะมากเลยนะคะ แล้วแม่ๆ ก็ยังทำเซอร์ไพรส์นะคะ ร้องเพลงทุกวินาทีของพี่เจมส์เรืองศักดิ์ให้อีหล่าด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะ อีหล่าเราก็ซึ้งมากเลยนะคะ ร้องไห้ยังน่ารักเลยนะคะ แต่เอาจริงๆ นะคะ แอดก็แอบร้องไห้ตามอีหล่านะคะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆ เลยนะคะ แล้วก็พอจบงานนะคะ แม่อุ้มก็มาไลฟ์สดขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาลัยทุกดวงนะคะ ทุกดวงใจที่ให้อีหล่านะคะ เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ แต่ละบ้านขอบคุณนะ น้องหยกก็ขอบคุณไว้ในเพจไว้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าแม่อุ้มขออนุญาตถ่ายภาพความสวยงามและความประทับใจ <coughs> เก็บไว้ ว่ามีผู้ใดแน่ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาฮักมาแพงอีหล่า บ่คิดว่าอีหล่าสิได้ความฮักความแพงหลายปานนี้ ขอให้แม่ๆ ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วย มีเงินมีทองยิ่งๆ ขึ้นไป ให้โชคให้หมานสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณนะคะ อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอขอบคุณแม่ๆ ที่ให้ความฮักความแพงกับอีหล่าที่มางานโอบกอดมีตติ้ง EP 1 เมื่อคืนนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ละบ้านขอบคุณนะ น้องหยกก็ขอบคุณไว้ในเพจไว้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่า
ถ้าใครที่ได้ใกล้ชิดกับอีหล่านะคะ และได้ติดตามอีหล่ามาตั้งแต่แรกนะคะ จะรู้เลยนะคะว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็ขยันนะคะ แล้วก็เข้มแข็งมากนะคะ เก่งมากนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะคะ ก็เลยไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ว่ามีแม่ๆ รักอีหล่ามากขนาดนี้นะคะ เพราะอีหล่าเป็นเด็กที่น่ารักจริงๆ นะคะ ถ้าใครที่ได้รู้จักน้อง ก็ต้องหลงรักน้องทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นะคะ จากเพจแม่อุ้มนะคะ แล้วก็พ่อแม่ๆ พี่น้องนะคะ แฟนคลับของอีหล่ายูกิทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ